ปุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มคู่มือการใช้งานจักรค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปนะคะและตัว เหมือนสมุดนะคะ หรือหนังสือตรงนี้นะคะ คือปุ่มเนี้ยค่ะจะเป็นปุ่มเหมือน ดูวีโอชนเลยค่ะ ที่ชนสอนการใช้งาน ก็คือเข้าไปปุ๊บอะค่ะ มันก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ที่แบบให้เราเห็นนะคะ เป็นรูปภาพสำหรับการร้อยด้ายการกอกระสวย ซึ่งจะอยู่ในปุ่มนี้ค่ะ เกือบทั้งหมดเลยจะมีตั้งการร้อยด้ายการกอกระสวยการเปลี่ยนเข็มนะคะ ก็จะอยู่ใน ปุ่มคู่มือของการใช้งานจักรตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะดูวิธีการนะคะสำหรับการร้อยด้ายนะคะ ให้เราดูตรงรูปหลอดด้ายตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกรอกระสวยค่ะ เนี่ยก็จะเห็นเลยค่ะว่าการโยงด้ายนะคะ ต้องโยงด้ายหรือว่าจูงด้ายเนี่ยต้องไปตำแหน่งไหนบ้าง เห็นไหมคะ ออกจากหลอดด้ายอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีเส้นนะคะ ให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะดูอย่างอื่นนะคะ เราก็เลื่อนไปดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ ใส่ไส้กระสวยด้านล่างค่ะ เราก็เลื่อนไปปุ๊บ นะคะ ก็แตะออกไปได้เลย ตัวที่3นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการร้อยด้ายเย็บค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีรูปประกอบพร้อมคำอธิบายนะคะ ก็เลื่อนดูอย่างนี้ได้เลยนะคะ รูปก็จะชัดเจนอยู่นะคะ เห็นได้ชัดมากค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราจะดูเกี่ยวกับตีนผีต่างๆ วิธีการเปลี่ยนตีนผีอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็เข้ามาดูจาก หน้านี้ได้เลย เห็นไหมคะ เขาก็จะอธิบายวิธีการใส่ตีนผี การปลดตีนผีต่างๆ อยู่ในหน้านี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนเข็มก็จะอยู่ในหน้านี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เลื่อน เห็นไหมคะ เขาก็จะมีรูปประกอบพร้อมคำอธิบายนะคะ นี่ถ้าอยากดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ หยอดน้ำมันยังไงนะคะ ใช้ที่ดันเข่ายังไง ลังดุมยังไงก็เข้ามาดูในหมวดนะคะ ที่เป็นหมวดคู่มือนะคะ ที่ติดอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้จะบอกเลยค่ะว่ามีประโยชน์ แล้วก็แบบถ้าเรานานๆกลับมาใช้งานจักรอย่างนี้ค่ะ เราเปิดเครื่องมาปุ๊บ เราอยากจะดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนอย่างนี้ค่ะ หรือว่าเราลืมตรงไหนปุ๊บอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเปิดจากคู่มือตรงนี้ได้ด้วย หรือว่าจะเปิดจาก VO นะคะ ใน YouTube ที่ชนได้สอนไปก็ได้ จะบอกว่าอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลืมตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย เข้ามาอ่านตรงคู่มือที่ติดอยู่ตรงหน้าจอจากตรงนี้ได้เลยค่ะ